ผมดูแค่3วันนี้นะครับนะถ้าไม่มีของขวัญถือสละสิทธิ์โดยอัตโนมัติ นะขอให้โชคดีมีสไตล์นะ นะ เอาเข้ามากันเพียงคนละ 9,999 ชิ้น นะจัดเข้ามาของขวัญแล้วจะถามอะไรก็ถาม <coughs> นะ เข้ามากันแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ ว่าเศรษฐกิจมันกำลังทรุด คนกำลังเป็นหนี้กัน20 ล้าน 20 ล้านคนนะตอนนี้เป็นหนี้ ในระบบแล้วส่งหนี้กันไม่ไหว มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ปล่อยบัตรเครดิตอ่ะปล่อยให้บัตรเครดิตอะไรนะคนได้บัตรเครดิตมาเยอะ แล้วตอนหลังก็มีบัตรเครดิตพ่วงประกัน มันก็เลยเหมือนกับว่าคนเป็นหนี้เยอะพอเป็นหนี้เยอะเสร็จเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าผ่อนไม่ไหวทำอะไรไม่ไหว ว่าไปตามจริงนะ คนก็เลยเครียดกันช่วงหลังๆเนี่ยนะโดนรถยึดรถไปก็เป็นล้านคันละนี่ก็ บ้านก็โดนยึดกันเยอะแยะเลยตอนหลังเนี่ยเพราะว่าส่งกันไม่ไหวเพราะว่าไปแบบกู้หนี้ยืมสินนะแล้วเศรษฐกิจก็มาเป็นอย่างเงี้ย มันทรุดลงทรุดลงทรุดลงอ่ะถ้าคนไม่ได้เตรียมตัวไว้อ่ะผมแนะนำให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านคนก็ไม่เอากันทำไมไม่เอาล่ะเพราะว่า มันไม่ทันเห็นผลกับตา ผมเข้าใจนะเรื่องเนี้ย แต่ถ้าคนแบบว่ารอได้ อดทนได้มันจะค่อยๆดีขึ้นเองแต่ถ้าคนไม่ทำมันก็คือไม่ได้ นะ ก็ถามเข้ามาได้คนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการในรอบนี้นะถ้าใครจะดูดวงนะ ขอบคุณมากนะคุณศรีที่ส่งดอกกุหลาบเข้ามานะ ก็จัดของขวัญเข้ามาครับมีหัวใจส้มเลยก็ได้จัดมาแล้วกันเดี๋ยวจะดูให้ นะ ใครจะดูอะไรก็ว่ามานะส่งของขวัญก่อนนะครับแล้วก็แชร์ไปคนละ 9,999 แชร์นะ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะว่าคนเราเนี่ยตอนนี้ยุคนี้เขาเรียกว่ายุคก่อนมหาภัยสงครามใหญ่ทำไมถึงเรียกว่ายุคศิวิไล เพราะต่างชาติมันจะพังด้วยอาวุธต่างๆอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าอาวุธจรวดอะไรเงี้ยมันพังกันเยอะคุณดูตามข่าวดิ นะอิหร่านเนี่ยโลกอาหรับเขาก็รวมตัวกันนะจะเปิดศึกกับอเมริกา เราก็ต้องแบบดูอ่ะเพราะว่าทุกอย่างมันกระทบ ให้ดูว่ากระทบยังไงดูทองมันแพงขึ้นเห็นชัดที่สุดนะ เคยเจอไหมทอง 40,000 อ่ะ มาเจอปีกลางปีที่แล้วจนมาถึงปลายปีเนี่ย เพิ่งได้รับป้ายผู้ให้ชื่ออะไรนางนาง สวัสดีครับนะให้ของขวัญมาเหรอนางนาง ขอบคุณมากนะครับนะเพิ่งได้รับป้ายผู้ให้ของขวัญอันดับ2ขอบคุณนะครับนางนางนะ นะจัดมาครับ ของขวัญแล้วก็ถามได้คนละหนึ่งคำถามก็อย่างที่บอกอ่ะดูดวงการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภการเดินทาง มีคนโอดครวญบอกไปด่าเขาทำไม นะ มีคนโอดครวญ บอกไปด่าเขาทำไม